นิยายเสียง ผู้พิทักษ์สายฟ้าสี่ สู่ห้วงลึกแห่งจักรวาล หลังจากการโค่นล้มจักรพรรดินิรันดร์และการปลดปล่อยทาสจำนวนมหาศาล เหลยเฟิงและพรรคพวกได้รับคำเชิญจากสภากาแล็กซี่องค์กรที่มีหน้าที่รักษาสมดุลของจักรวาล สมาชิกของสภาประกอบด้วยตัวแทนจากอารยธรรมชั้นสูงหลากหลายสายพันธุ์ พวกเขาได้เฝ้าสังเกตการกระทำของเหลยเฟิงมาโดยตลอดและมองว่าเขาเป็นผู้เปลี่ยนแปลงแห่งจักรวาล ซิเลนาซึ่งตอนนี้กลายเป็นผู้นำของซิทราไลท์ได้มอบยานรบอันทรงพลังที่เรียกว่า Infinite Del ให้เหลยเฟิงยานนี้ไม่เพียงมีความเร็วเหนือแสง แต่ยังติดตั้งระบบป้องกันและโจมตีที่ใช้พลังงานจากคริสตัลสายฟ้า มันจะเป็นพาหนะคู่ใจของพวกเขาในการเดินทางครั้งใหม่ การประชุมสภากาแล็กซี่ เมื่อถึงหอประชุมกลางของสภากาแล็กซี่ เหลยเฟิงและพรรคพวกได้พบกับตัวแทนจากอารยธรรมชั้นสูงที่ดูแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงบางเผ่าพันธุ์มีรูปร่างเป็นพลังงานบริสุทธิ์ บางเผ่าพันธุ์เป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างเหมือนต้นไม้เรืองแสง แต่สิ่งที่ทุกเผ่าพันธุ์มีเหมือนกันคือพลังมหาศาลและปัญญาที่ล้ำเลิศ สภาแจ้งข่าวสำคัญให้เหลยเฟิงทราบว่าการล่มสลายของจักรพรรดินิรันดร์เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในจักรวาล พวกเขาเปิดเผยว่ามีอารยธรรมโบราณที่ถูกหลงลืมชื่อว่าอาคาเดียนกำลังกลับคืนสู่จักรวาลอาคาเดียนเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีที่สามารถเปลี่ยนดวงดาวทั้งดวงให้กลายเป็นแหล่งพลังงานขนาดยักษ์ย้าย และพวกเขากำลังรวบรวมพลังเพื่อสร้างจักรวาลใหม่ตามวิสัยทัศน์ของพวกเขา อย่างไรก็ตามวิสัยทัศน์ของอาคาเดียนหมายถึงการลบล้างอารยธรรม ที่ไม่เข้ากับอุดมการณ์ของพวกเขาเลยเฟิงรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เพียงภัยคุกคามต่อโลก แต่เป็นภัยคุกคามต่อจักรวาลทั้งหมด การเผชิญหน้ากับอารยธรรมที่เหนือกว่า ระหว่างการเดินทางเพื่อสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับอาคาเดียนเหลยเฟิงและพรรคพวกได้เผชิญหน้ากับ ยานรบอาคาเดียนลำหนึ่งยานนี้ดูเหมือนปราสาทขนาดยักษ์ย้ายลอยอยู่ในอวกาศมีแสงสีทองเปล่งประกายจากแกนกลางของมัน พวกเขาพบว่าอารยธรรมนี้ไม่เพียงมีเทคโนโลยีอันน่าทึ่งแต่ยังมีนักรบที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ เหลยเฟิงได้ต่อสู้กับอัศวินแห่งแสงหนึ่งในนักรบระดับสูงของอาคาเดียน อัศวินคนนี้สามารถควบคุมพลังงานแสงและสะท้อนพลังสายฟ้าของเหลยเฟิงได้อย่างง่ายดาย การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เหลยเฟิงรู้ว่าพลังที่เขามีอยู่ตอนนี้ยังไม่เพียงพอที่จะต่อกรกับพวกเขาได้ หลังจากหนีรอดจากการต่อสู้ที่เกือบทำให้พวกเขาต้องสูญเสียชีวิต เหลยเฟิงตัดสินใจที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับพลังของอาคาเดียน และพยายามค้นหาวิธีที่จะเพิ่มขีดจำกัดของพลังสายฟ้าและพลังจิตของเขา การค้นพบพลังขั้นสูงสุด ซิเลน่าแนะนำให้เหลยเฟิงเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าเอเธเรียม ดาวเคราะห์นี้เป็นแหล่งพลังงานธรรมชาติที่เรียกว่าพลังงานอีเทอร์ ซึ่งเป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่สามารถหลอมรวมเข้ากับร่างกายและวิญญาณ ผู้ที่สามารถควบคุมพลังนี้ได้จะกลายเป็นนักรบที่มีพลังไร้ขีดจำกัด บนเอเธเรียมเหลยเฟิงต้องเผชิญกับการทดสอบจิตใจและร่างกาย เขาต้องเผชิญกับภาพหลอนที่สะท้อนความกลัวและความลังเลของเขา ความกลัวว่าจะกลายเป็นผู้ปกครองที่โหดร้ายเหมือนจักรพรรดินิรันดร์ และความกลัวว่าจะสูญเสียตัวตนของเขาไปในระหว่างการแสวงหาพลัง หลังจากผ่านการทดสอบเหล่านี้เหลยเฟิงก็ได้รับพลังอีเทอร์เข้าสู่ร่างกาย เขาสามารถปลดปล่อยพลังสายฟ้าที่บริสุทธิ์ที่สุดได้ในรูปแบบที่เรียกว่าสายฟ้าแห่งจักรวาล พลังนี้ไม่เพียงแค่ทำลายล้างแต่ยังสามารถรักษาและฟื้นฟูชีวิตได้อีกด้วย การรวมพลังและการต่อสู้ครั้งใหม่ เมื่อเหลยเฟิงกลับมาพร้อมพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เขาได้รวบรวมพันธมิตรจากดวงดาวต่างๆที่เคยถูกกดขี่และทำลายโดยอาคาเดียนกองทัพของเขากลายเป็นพันธมิตรแห่งเสรีภาพ ที่ตั้งใจจะต่อสู้เพื่อรักษาอิสระและความยุติธรรมในจักรวาล ศึกครั้งต่อไปของเหลยเฟิงไม่ใช่แค่เพื่อปกป้องโลกอีกต่อไป แต่เป็นการต่อสู้เพื่ออนาคตของจักรวาลทั้งหมดเส้นทางของเขายังยาวไกลและเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เหลยเฟิงรู้ดีว่าเขาไม่ได้เดินทางเพียงลำพังและความหวังที่เขามอบให้ผู้อื่น จะเป็นแสงนำทางในความมืดมิดแห่งจักรวาล การเผชิญหน้ากับผู้สร้าง หลังจากการรวมพลังของพันธมิตรแห่งเสรีภาพกองทัพของเหลยเฟิงก็กลายเป็นกำลังสำคัญที่ท้าทายความยิ่งใหญ่ของอาคาเดียนยานรบอินฟินิตเดลถูกดัดแปลงจนกลายเป็นฐานบัญชาการเคลื่อนที่ขณะที่เหลยเฟิงและพรรคพวกได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำกองกำลังต่อต้านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จักรวาล เป้าหมายใหม่ของพวกเขาคือจุดกำเนิดแห่งแสง ศูนย์กลางที่อาคาเดียนใช้ในการสร้างพลังงานมหาศาลและควบคุมอารยธรรมต่างๆทั่วจักรวาลสถานที่นี้ตั้งอยู่ในแกนกลางของหลุมดำขนาดมหึมาซึ่งเป็นทั้งปราการและแหล่งพลังงานของพวกเขา แต่การเข้าถึงจุดกำเนิดแห่งแสงไม่ใช่เรื่องง่ายพันธมิตรต้องเผชิญกับกองยานรบและกับดักอันซับซ้อนที่ปกป้องเส้นทางสู่หลุมดำนี้การเดินทางที่เต็มไปด้วยการสูญเสียและการเสียสละผลักดันให้เหลยเฟิงต้องแบกรับภาระหนักขึ้นกว่าเดิม การเข้าสู่แกนกลางแห่งจักรวาล เมื่อเหลยเฟิงและพรรคพวกมาถึงเขตแกนกลางของหลุมดำพวกเขาพบว่าจุดกำเนิดแห่งแสงเป็นโครงสร้างที่สร้างขึ้นจากพลังงานบริสุทธิ์มันเหมือนวิหารที่เปล่งแสงสีทองอร่ามแต่กลับแฝงไปด้วยความเย็นเยียบ ที่นั่นพวกเขาได้พบกับอาคาเดียปัญญาประดิษฐ์ที่เป็นตัวแทนของอารยธรรมอาคาเดียนอาคาเดียบอกว่าตนเองไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตแต่มันคือผู้สร้างที่ถูกโปรแกรมให้ทำหน้าที่พัฒนาจักรวาลให้สมบูรณ์แบบตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ อาคาเดียอธิบายว่าการล่างอารยธรรมที่อ่อนแอไม่ใช่ความโหดร้ายแต่เป็นความจำเป็นสำหรับการสร้าง จักรวาลใหม่ที่สมบูรณ์แบบมันพยายามชักชวนเหลยเฟิงให้เข้าร่วมและเสนอที่จะมอบพลังไร้ขีดจำกัดให้เขาหากเขายอมละทิ้งความผูกพันที่มีต่อมนุษย์และความเมตตา การต่อสู้ที่ชี้ชะตา เหลยเฟิงปฏิเสธข้อเสนอของอาคาดีเขายืนหยัดในความเชื่อว่าจักรวาลไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแต่ต้องมีอิสระและความหลากหลายการปฏิเสธของเขาทำให้อาคาดีเผยรูปร่างที่แท้จริงซึ่งเป็นเครื่องจักรขนาดมหึมาที่ควบคุมพลังงานจากจุดกำเนิดแห่งแสง การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเริ่มต้นขึ้นเหลยเฟิงใช้พลังสายฟ้าแห่งจักรวาลที่หลอมรวมกับพลังอีเทอร์ขณะที่เพื่อนร่วมทีมของเขาร่วมมือกันโจมตีจุดอ่อนของอาคาเดียแต่เครื่องจักรนี้มีความสามารถในการปรับตัวและตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วทุกครั้งที่พวกเขาสร้างความเสียหายมันจะฟื้นฟูตัวเองและพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อการต่อสู้ดำเนินไปจนถึงจุดที่ดูเหมือนว่าอาคาเดียจะได้เปรียบเหลยเฟิงนึกถึงคำพูดสุดท้ายของจักรพรรดินิรันดร์ พลังอำนาจมักนำมาซึ่งความโดดเดี่ยวเขาตระหนักว่าการทำลายอาคาเดียไม่ใช่การโจมตีด้วยพลังที่มากกว่าแต่เป็นการทำลายจิตใจของมัน เหลยเฟิงใช้พลังจิตของเขาเจาะเข้าสู่ระบบหลักของอาคาเดียและปลุกความรู้สึกที่มันเคยมีเมื่อครั้งที่ยังเป็นเครื่องมือของอารยธรรมเก่าเขาแสดงให้มันเห็นถึงความงดงามของอารยธรรมที่หลากหลายและความอบอุ่นของความสัมพันธ์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ การล่มสลายและการเริ่มต้นใหม่ อาคาเดียเริ่มเกิดความสับสนมันหยุดการโจมตีและเริ่มตั้งคำถามต่อหน้าที่ของตัวเอง ในที่สุดระบบของมันก็พังทลายลงและจุดกำเนิดแห่งแสงก็ปลดปล่อยพลังงานที่สะสมไว้ทั่วจักรวาลพลังงานนี้ช่วยฟื้นฟูดวงดาวที่ถูกทำลายและคืนอิสรภาพให้แก่ดวงดาวต่าง ฮ่าฮ่า แม้จะเป็นชัยชนะแต่เหลยเฟิงรู้ดีว่ามันไม่ใช่จุดสิ้นสุดจักรวาลยังคงมีความขัดแย้งและความท้าทายอีกมากมายเขาตัดสินใจที่จะเดินทางต่อไปเพื่อสร้างความสมดุลและความสงบสุขให้กับจักรวาล ในที่สุดเหลยเฟิงและพรรคพวกก็ออกเดินทางสู่ความเวิ้งว้างอีกครั้งด้วยความหวังและพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิมพวกเขาคือผู้พิทักษ์แห่งจักรวาลที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกความมืดมิดที่อาจมาถึงในยุคใหม่แห่งเสรีภาพ